ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าในไทยมีการใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บวกกับรัฐบาลมีมาตรการต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ แต่หลายคนก็ยังสงสัยว่ารถยนต์ไฟฟ้าดีต่อโลกอย่างไร หนึ่ง อากาศที่สะอาดขึ้น เพราะไม่มีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ที่ก่อให้เกิดไอเสีย และมลภาวะทางอากาศที่นำไปสู่ภาวะโลกร้อน เช่น ควันไอเสียของรถยนต์ก็จะหายไป สอง มลพิษทางเสียง เพราะการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ามีเสียงที่เงียบกว่าเครื่องยนต์ ทำให้ไม่มีเสียงเวลาขับขี่ สาม รถยนต์ไฟฟ้ามีแรงบิดมากกว่า ทำให้อัตราการเร่งดีกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมัน สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายและค่าซ่อมบำรุง รถยนต์ไฟฟ้าจะใช้พลังงานไฟฟ้ามาแทนที่ของน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาสูง และมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่น้อยกว่า เพราะไม่มีเครื่องยนต์ จึงทำให้การดูแลรักษาเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ซึ่งหลายคนอาจจะยังกังวลในข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้า แต่เชื่อว่าอนาคตจะมีการขยายตัวของรถยนต์ไฟฟ้าที่มากขึ้นจากข้อดีที่กล่าวมา และคาดการณ์ว่าจะมีการขยายตัวของสถานีชาร์จที่มากขึ้น แบตเตอรี่ใช้ได้นานขึ้น จะทำให้คนหันมาสนใจรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน